ຮີບເລັ່ງ โอ้ my god โอ้แหงน้ำนี่พลึกหลาย เอาเฮือนได้บ่พอเอารถอีก ขนาดค่อยๆขี่ได้เลยนี่ เดี๋ยวโตโต้พยายามออกยามมันเหี่ยนะได้ได้หลายเพิ่นคนว่ะ
ได้ผู้ละเจ็ดแปดโลก็มี
เจ็ดเป็นโลป่าไงนะนี่ว่ะ
ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยก็ได้ได้เบิด
โอ้นี่
ปลาออกหนองเนี่ยปลาดุก
ต้นไม้เฮาวานไปเรื่อยๆสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะสองโตโต้เวียงจันทน์มื้อนี้ มื้อนี้จะบ่แม่นคลิปกินเด้อคลิปนี้ อี พี นี้พามาเบิ่งน้ำท่วมในเมือง นครหลวงเวียงจันทน์อ่าในแถวซีตัวเมืองในเนาะ เพราะว่าอยู่ห้านโตโต้ท่วมมาแล้ว เมื่อคืนนี้นักน่วงจนฮอดเช้านี้ยังบ่ลงนี่มาเบิ่งอันนี้เป็นอีกเขตหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเขตหนองแตง อ่าค่อยค่อยค่อยไฟแดงหนองแตงลงไปหาตลาดหนองเหนี่ยวอ่านี่เมื่อเมื่อคืนนี้เออเมื่อเช้านี้อู้เบิ่งสังเกตสังเกตเบิ่งนี่เห็นว่าน้ำไหลออกมาจากจากบ้านกับเจ้าคุณ น้ำไหลออกมาจากบ้านกับเจ้ายางแห้งเลยเนาะ ยางแห้งเลยถือว่าอันอันนี้ลงละนี่มันลงลงไปประมาณเกือบสามสิบเซนละ รถเก๋งรถกระบะนี่ไปได้ละก้อนหน้าหรือว่าก้อนหน้านี่ถือว่า พวกรถเก๋งนี่มาบ่ได้เลยทุกคนเลย มาบ่ได้เลย มื้อเช้านี้น้องๆเขาเอาเอาเอารถสเก็มเอารถอย่างสูงๆมาจึงมาได้ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ว่าท่วมหนักเนาะบ่ว่าตกแห้งหรือตกคอยนะเห็นบ่ รถชาวบ้านเป็นรถจักรรถอย่างต่างๆนี่มานี่ ถือว่าแทบจะบ่วิดบ่รอดจะคันเลย มันต้องเป็นรถใหญ่รถเก๋งเออรถใหญ่นี่ พวกรถสูงๆเนาะ พวกรถพวกอ่ารถโฟวินโฟวินสูงๆแต่ว่าตอนนี้ถือว่าไปได้ละ พอโตโต้กับบ่กล้ามาตอนที่ว่ามันอันเฮ็ดแบบว่า แบบว่ายังอันยังมีน้ำไหลนะบ่บ่ฮู้ว่าสิไปได้บ่ตอนนี้ไปได้แล้วโตโต้ก็เลยออกมาพอพอไปเรียกแล้วก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งหลายๆบ่อนเนาะ ว่ามันไปได้บ่หรือบ่ได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเนาะมื้อสองมื้อนี้อันตรายหลาย อ่าการฝนตกแบบนี้นี่ก็ หากะเกิดมานี่ อ่าแถวนี้เนาะประมาณบ่หลุดละสิบ สิบปีนี่นะ สิบปีมานี่เนาะโอ้โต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  สิบปีมานี่หากะเห็นช่วงนี้แหละที่ว่า มันหุนแฮงที่สุดแล้วเนาะ ถือว่าหุนแฮงห้านโตโต้นี่ถือว่า ท่วมแบบคือคนคือเห็นนะเนาะคือไปเบิ่งคลิปที่แล้วนี่ คุณเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้แม่นบ่แม่นมาล่างรถหวานหรือหยัง <laughs> รถตายได้นี่รถตายเขาเจ้าเลงเอาอันออกได้นี่ เอาน้ำออกนี่เอาไปไหมครับ <laughs> คิดว่าไปซะนะ เฮ็ดอย่างนี้รถเขาตายได้นี่ นี่นี่นี่รถเกิดจะตายแล้วประชาชนเขาตายแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเราจะไปยังไง ถามมึงดูรถเขาตายบ่หรือจังไดเนาะ คือว่าขี่นี่เออนี่ไหมน่าจะเป็นรถรถตายเนาะคุณรู้ไหม มันน่ะเบิ่งกล้องกล้องเบิ่งทางนั้นคุณ ทางนั้นยางแห้งเลยต้องเล็งเล็งสักหน่อยนี่นี่นี่อู้นะ เพียงครึ่งรถ เราหีบเล็งเนาะ หีบเล็ง โอ้ my god เจ้าจอดมันยอดมาก วิบบ่วิบบ่ ต้องหีบเลงหีบเลงโอ้แหงตัวนี้เลิกสุดบอลนี่เลิกสุดเมื่อกี้น่าจะถึงพูดนะถึงนะเอิกถึงถึงนะเอิกพระ พระเนาะทุกคนเนาะ ถึงนะเอิกพระพระเลย นี่มันบ่มีมันบ่มีห้องระบายน้ำแล้วครับมันเป็นบอนต่ำแน่เนาะเหตุให้มันท่วมได้ง่ายเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหลายๆบอลที่ว่าเห็นหลายบอลเลยแถวทงปงแถวอันน่ะทางเต้สามแถวทางแถวท่าหลวงแถวนี้อู้หลายเนาะแต่ว่าตัวสิไปแถวใกล้ๆเหนียวเนาะเพราะว่ามันหลายมันมันไปยากเนาะ ต้องต้องระวังเด้อทุกคนเด้อช่วงนี้เด้อ ว้าวโอเคเนาะตอนนี้เรามาฮอดเขตหลักเจ็ด ทางเส้นสิบสามเหนือนี่เลยเนาะ ห่างโอ้ยโอ้ยเนาะขี่รถกับบ่เบิ่งเนาะเจ้ากระไดเนาะ รถให้น้ำแห้งท่วมเนาะขี่รถกับเฝ้ากับไว้บ่เบิ่งทาง นี่อันนี้ก็เป็นอีกเขตหนึ่งเนาะโอ้หน้าหน้านั้น อ่าหน้าสุวรรณีนั่นเองเนาะหน้าสุวรรณีเนาะทุกคนเนาะนี่ โอ้ก็ถือว่าลงไปได้ละลงไปได้ละปกติตามเบิ่งตามห้อยห้อยน้ำน่าจะขึ้น ขึ้นค่อนข้างสูงอยู่ นี่นี่ ค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่ามันลงได้ละ โอ้หนักอยู่นี่ก็โอ้ยาวเติบเลยนี่บ่ได้ว่าแคบเลยนี่ ยาวเลยแหละนี่หน้าสุวรรณีเนาะไปมาก็ให้ระวังเลยทุกคนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งบอนจุดที่ว่ามัน ท่วมหนักๆจักหน่อยเนาะ ทุกคน บุกน้ำมาเมื่อกี้สองสองบอล ธรรมดาของโตโต้จะมีเลดอยู่นี่เนาะก็เป็นเป็นแก้วเป็นแก้วอ่าคริสตัลนะนะ ตอนนี้ออกแล้วเหลือแต่ โคบข้างนอกแล้วก็รุดแบบนี้ โอ้แหงน้ำนี่พลึกหลาย เอาเฮือนได้พอเอารถอีก <laughs> ขนาดค่อยๆขี่ได้เลยนี่เดี๋ยวโตโต้พยายามออกยามันเหี่ยนะป้ายที่เสียมันแห้งที่นักหน้าเนาะ แต่มันบ่ออก บอกยามาเนาะไว้นี่ก่อนค่อยว่ากันเนาะ รุดเลย นี่ก็ออกอีกบ่นี่อ้าวบ่นี่ โอ้ยตายละ รถกับเพ ห้านกับพัง เอาเอาเข้าไป เอาให้หมดตัวกันไปเลย อืม โอ้อันนี้จุดรุดวะ พูดนะ ไม่รุดเลย รุดอีหลีเด้นี่นี่บ่นี่ นี่มันรุดอีหลีนี่ต้องได้เอาเข้าด้วยนี่ อ้าดูมันแหงบ่นี่บ่ โอ้รุดเลย ต่ำน้ำมันต่ำมันดันนะเมื่อกี้นะ นี่ นี่ ว้าวขี่ไว้แน่เมื่อกี้เนาะ ก็เลยไปเข้าหาสร้างแล้ว มามา <laughs> บัดนี้ได้กลับมาพี่น้องเอ้ยได้กลับมาบอนเก่านี่ว่าสิไปต่อบอนอื่นเนาะ ได้กลับมาซอกป้ายก่อนเพราะว่าป้ายโต้ซื้อสามพันห้าคนไหม อันเป็นเป็นอันนะ เป็นอะไรอย่างเกาะเขาเอื้นว่าขอบขอบเพชรนะ มาซอกก่อนบางเทื่อมันเห็นนะเพราะว่ามันเฮียแต่อันเดียวเนาะอันอันนึงหัน มันมีหน้ากับหลังเนาะอันทั้งหลังหันยังเดี๋ยวนี้น่ะมันเฮียทั้งหน้าเดี๋ยวมาซอกก่อน มันสิเห็นบอกอันนึงซื้อสามพันห้าร้อยบาทพอดีน่ะ บางเทื่อเพราะว่ามันเป็นยางบางเทื่อมันฟูขึ้นนะ ถ้ามันฟูขึ้นกับใครเนาะ มันบ่มันบ่อยู่นี่ก็ถ้ามันโอ้แต่มันบ่ได้บ่ สี่เหลี่ยมโอ้บ่แม่นเนาะ เพราะมันเป็นยางมันน่าจะฟูนะ คันบ่ฟูแสดงว่ารถเหยียบละ คันบ่ฟูรถเหยียบเนาะนี่รถจักรตายเลยบ่น้ำเข้าหัวเทียนเรียบร้อย จูงเลยจบข่าวเข้าห้องหมอด่วนไวๆไวๆเลยนี่นะ <laughs> เข้าห้องหมอด่วนรถตู้ก็เข้าห้องหมอด่วน โอ้น้ำนี่เป็นสิ่งที่แบบว่า มหัศจรรย์อีหลีทำลายล้างได้สูงขนาด ทำลายได้ทุกอย่างเนาะน้ำเนาะถือว่าเป็นแนวของเหลวที่ว่า มีความมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนั่นเองเนาะบ่ธรรมดาพี่น้องพี่ต้องลิงรุ่นบิ๊กฟุตแล้วนี่ รุ่นออฟโรดสูงๆเนาะมาจริงกันนะเนาะ รถจักรมานี่มับห้าเบิดทุกคนเลยนี่ ดับเกือบทุกคันเนาะ บ่เห็น เหลียวเบิ่งนี้ก็บ่เห็นว่ะ รถคันนี้ก็เรียบร้อยนี่นี่ บ่เหลือ จบข่าว ไปไปเลาะเบิ่งอีกอันไหนสิเข้าไปเบิ่งบอลเขาหาปลาเบิ่งกันเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้มาเจอแล้วบอลเขาหาปลาหา ว่านแห่เดี๋ยวเขาสิลงไปเบิ่งเลย ว่าเขาเฮ็ดแท้บ่หรือบ่แท้หรือว่าตัวกันอยู่ในใน เฟซบุ๊ก กันนะไปลงไปเบิ่งกันเนาะมา พอแล้วอีกจุดนึงเนาะโอ้ โอ้โอ้ จุดนี้อยู่เขตอ่าทางมาโยธาเนาะทุ่งปงทางมาโยธามาเบิ่งเลย เขาหาปลากัน ได้แท้บ่เนาะ ได้กินปลานี่ ได้อยู่ ได้เลยมาเบิ่งเนี่ย มันมาได้ใส่น้ำนี้ มันมันมาได้ใส่ มันมีหนองปลาฮะ มันมันมีหนองปลาอยู่เทิงหันเป็นเมื่อวานแหวได้ใส่เพื่อได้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 ปลาเนี่ย โอ้ ใส่ บ่ได้ปลาเมื่อเนี่ยเมื่อละบ่ได้ปลาเมื่อละเดี๋ยวนี้ นี่มาเบิ่งมาเบิ่งแต่ให้เขาเบิ่งได้เด้อมันบ่มีบ่มีห้องว่ะนี่
บ่บ่ไปเลยไปเลยนี่เด็
ไปได้บ่
ระวังตัวนี้
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ้านบ้านเบิ่งเบิ่ง ไปรถเสีย นี่นี่นี่ โอ้ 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 my god ปลาปากปลานินเนาะ นี่ปลาปากปลานินปลานินมีฮอตเขียด โอ้มีอย่างนี้โอ้ปลากด ปลากดปลาปากปลาเข็งโอ้มันสิออกแล้วนี่ มันสิออกแล้วนี่ตัวนี้น่ะ โอ้ย เร็ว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 โอ้ ตัวได้ตัวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว ถ้าตอนเต้าได้หลายๆแบบนี้เลยบ่ เดี๋ยวไอ้มันเบิ่งไอ้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ปลาในปลาใน
ปลาเนี่ย ไม่โอ้ปลาไหนล่ะ ไม่ปลาคาบป่ะ โอ
ปลาในปลาใน
้ ตัวไหลได้ปลาไหนบ่
เออโอ้ปลาใน
โอ้มันสิออกนะพลิกเบิ้งพลิกเบิ้งดีๆดูมันสิออกบ่
เอาพี่เอาเป็นเบิ่งงามๆ
เออพลิกงามๆไหมพลิกงามๆเออพลิกมา
เอาปลาใน
ปลาไหนคำปลาไหนคำอันนี้เป็นออกจากหนองก็จะออกมาบ่
ปลาในคำ นั่นแหละ
เพราะว่าหนองนี่มันมีแนวกั้นน้ำท่วม
น้ำท่วม
แล้วออกมาชาวบ้านก็มาหาอยู่ตามทางที่น้ำท่วมแม่นบ่
เจ้า
อ่าถือว่าได้ได้หลายเป็นคนว่ะ
ได้ผู้ละเจ็ดแปดโลก็มี
เจ็ดเป็นโล ป่าไงนะนี่ว่ะ
ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยก็ได้ได้เบิด้
โอ นี่
ปลาออกหนองเนี่ยปลาดุก
ก็หมายเขาวานไปเรื่อยๆเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
เออผู้ใดมานกับผู้นั้นได้นี่วานก็หมายเฝ้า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 วานแห่อยู่เลย จนกลัวน้ำสิลดเนาะเพราะว่ามันมันมันมาแต่ทางนี้บ่อันนี้เป็นห้องว่ะ
ห้อง
ห้องน้ำว่ะห้องเมืองว่ะ
ห้อง
ตรงนี้เป็นห้องเมืองแล้วมันขึ้นมานี่ โอ้ ตอนตอนนี้เปียกไปแล้ว สู้สู้สู้เดี๋ยวรุ่นวันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาเขาจะอยู่ทางหลังคนเนาะเดี๋ยวไปดูทางนั้นบ่
ปลาออกหนองเขา
อันนี้มันห้องห้องน้ำคน
แม่น
เขียนมาอีกแล้วข้างใน โอ้ย มันขึ้นมานี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น มันออกหนองเขามาแต่แต่งข้างใน
บ้านรัดมาที่ท่าน ทีนี้ตัวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าบึงบึงหรือว่าเป็น ดินของประชาชนที่ว่าเป็นหนองห้องน้ำเนาะที่ว่าบ่มี บ่มีอ่าบอกกันแล้วบ่ได้ว่าปลูกสร้างนู่นนี่นั่นอย่างอยู่ในนี่เนาะแล้วก็ ป่ามันจะออกมาจากหนองเขาหนองใหญ่หนองน้อยต่างๆแล้วมันก็ออกมานี่มาอาจจะลอยขึ้นมานี่แล้วก็ขึ้นมาฟังตามนี่หรือว่าอยู่ในกลุ่มน้ำแห่งนี้จะมีห้องซอดไปทางนั้นซอดไปทางนั้น ลงไปน้ำคลองแล้วตัวนั้นเนาะลงไปน้ำคลองเลยกูตึกกระดุ้งก็มีกูที่ตึกป่าก็มีใช่ไหมคุณหลายช่องทางเลยแล้วแต่ผู้ใดได้ผู้ใดมานก็มานผู้ใดได้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เลยเพราะว่าอันนี้มันก็ หลุดออกจากหนองเขามาเขาก็สามารถว่าเออ ที่เอากลับคืนให้ไผ่ได้บ่ฮู้ว่าเป็นของไผ่เนาะถ้าเป็นการหาปลาแบบแปลกๆอีกอย่างหนึ่งอยู่ในประเทศลาวเนาะที่ว่าในฤดูน้ำท่วมหลากแบบนี้แบบว่าบ่เคยมีมาก่อน น้ำไอ้น้ำท่วมดุบ่เป็นแนวนี้มีเคยมีบ่ บ่เคยมีเนาะ เพราะว่ารักสิบปีมานี่หาก็เห็นเธอเดียวนี่ได้ ก็หลายปีบ่คิดว่า
สาย
กายบ่ไอ้
ประมาณเช้า
สาวปีสาวปีนี่บ่เคยมีแบบนี้มามาก่อนเนาะเพราะว่าปกติบ่เคยเห็น เพราะว่าห้างโตโต้กับธรรมดามันก็แบบเนาะบ่เคยท่วมสระลอยน้ำนะมันท่วมนะ เออนี่นี่นี่ว้าย มานี่มานี่ไปเบิ่งทางไหนไปปลาบ่ ได้ปลาเนี่ย กูได้ปลาเมื่อบ่แล้วหรอ ได้บ่ได้บ่วัยรุ่น
ได้อยู่ได้อยู่
ไหนมาเบิ่งดู อันนี้มันพอห้องมัน
ด้วย
ไปได้บ่นี่
ได้อยู่อันนั้นน้ำมัน
เออ มันบ้วนซื้อไปไปมาไหน
โอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี เด้อ
เนี่ยปลามันเนี่ยเอฟซีน่ะ
เฮ้ยปลาให้เพิ่นเบิ่งแม่ปลานี่เด้
เออ พอได้ปิ้งบ่โอ้
บ่ได้เก่งแท้
พอเลย
เจ้ากินเลือดแปลงเป็นแซ่บเลยไอ้
มามากินน้ำไอ้ลงแม่
โอ้สุดยอดเลยพี่บักนาว
ปลาปลานั่นปลาปลาคอกับปลานั่นปลาซิว ปลานิลไปเนาะ ที่จริงถ้าอยู่ห้องบ้านเอาอยู่ห้องน่าจะได้ดีถ้าว่าแห่มันหนักพอ แห่มันหนักพอเนาะแล้วก็เห็นให้มันจมไว้มันน่าจะได้ปลาหลายกว่านี้เนาะแสดงว่าปลานี่จะไปลงน้ำของมาเลยทุกคน ก็เป็นเขตที่ว่าระยะทางที่อยู่ประมาณดู ประมาณสามสิบเมตรนี่เลยเนาะที่ว่า ผ่านจากห้องตัวนี้เนาะ สามสิบเมตรบริกว้างนะ เอาก็เลยไอ้ ได้ปลาดุกแล้วรอบนี้นะ <laughs> จวดเออโอ้แบบว่าแบบพุทธาถ้าขึ้นบอลบางบอลบางที่ว่า อ่าหมดน้ำมุดจากท่อเนาะมันขึ้นมานะ แล้วก็วานเรื่อยๆวานเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวไปรอรุ่นเบิ่งทางนั้นเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่
เอฟ ซี ไอเอฟ ซี เด้อ
เอฟซีเบิ่งไหนตัวเอฟซีนะ ทางนี้ทางนี้น่าจะหมานกว่าทางนี้ คนว่ามือเศร้านี่มือเศร้านี่คนหลายกว่านี่วานแห่หลายกว่านี่แล้วก็ได้ปลาหลายกว่านี่ ผู้ใดฮอตได้ฮอตเจ็ดแปดโลนะเมื่อหมดแล้ว มันลงมานี่
ลงมานี่แล้วก็
เห็นไหมอันนี้หากันมีครั้งแรกที่
แม่นละ
ผมเคยมีมาก่อนมันบ่แล้วมันไผ่เป็นผู้มาวานคนแรกผู้บ่
แม่นละ แต่ว่าเขาบอกเขาว่าค่อยมาโมงสิบโมงครึ่งนี่นะเมื่อวาน
สิบโมงครึ่งตอนเช้า
ตอนสวยนี่
สิบโมงตอนสวย
เขามาแต่เช้าเขาได้เอาเมื่อแล้วพูละเจ็ดแปดโลพวกเขา
เขาโอ้ตอนเช้าหันเขามาวานแต่เช้าแล้ว
เออ
โอ้ เขาก็มาร้องวานซื่อเขาบอกว่ามีหรือบ่มีเห็นบ่
บ่ปลามันท่วมหนองแล้วครับลูกชายโทษ ท่วมหนอง
อ๋อ
น้ำน้ำท่วมหนองแล้วปลาออกแต่หนองเขา
น้องน้องน้องพ่อกับท่วมหวะ
น้องอ้อบางคนนึงเป็นพันอยู่พุ่น
โอ้น้องอ้อหรอ
แม่ละน้องอ้อก็เต็มหมดอ่ะเนี่ย
ออกจากโอ้คนไปวานด้วยหันหรอ
เวลาปลามันก็ลงแต่พี่แล้วลงไป
อ่ะน้องอ้ออยู่ข้างหลังบ่
แม่ละลงไปนี่
โอ้อยู่ซอยอีกซอยหนึ่งเนาะ
เจ้า
เขาไปวานอยู่หันคนเป็นพันเลย
เป็นพันอยู่หันน่ะ
โอ้ เอาไปวานอยู่ตัวน้องอ้อเป็นเป็นบึงน้องอ้อหรอ
น้องอ้อเต็มเลยนะ ลงไปเต็มเลย
เพราะว่าอันนั้นใครอยากไปว่านก็ไปว่านได้เลยเนาะโอ้โหเป็น
ปลาออกหนองเด้
แต่ว่าอยู่หันมันเป็นเป็นแบบอะไร นา นากว้างๆแม่นบ่
เจ้าเจ้า
แล้วก็ไปว่านเอาว่านเอาได้บ่อยู่หั่นได้บ่
ได้ได้เขาได้คนละหลายได้เป็นหมื่นเนี่ย
โอ้เขาได้หลาย ใช่บ่
ผู้นี้เราว่าเราได้หมื่นไปแล้วหากประมาณนี้
โอ้ได้อยู่หั่นเป็นหมื่นหามานี่
เจ้า
เออโอเค
เป็นหมื่นด้วยนี่ก็ได้ผู้เป็นละห้าห้าโลหกโลเจ็ดโลก็มี
ห้าหกหกโลเจ็ดโลก็มี ถือว่าถือว่าป่าออกมาหลายเนาะ
เจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งห้องบอลน้อยๆ
ส่วนลายกับปลาดุก
อันนี้เฮือนหลังนี้มันคือท่วมเลยตัวนี้
ท่วมเบิดโรงงานนี่ท่วมบ่ได้เลยโรงงานเฟอร์นิเจอร์
อันนี้ไม่อย่างห้านเฮือน โรงงานเฟอร์นิเจอร์นี่ท่วมมาเลยนี่
ท่วมหมดอันนี้ก็ท่วมหมดท่วมลูก
อืม ห้าน
น้ำมันไหลบ่ทัน
เออ มันมันมาแห้งเกินกำหนดเนาะ
เออ
แต่ถ้าว่ามีอยู่หนองอ้ออีกคนเป็นพันว่าซั่น
น้องอ้อก็มี ทั้ง
คน โตโต้มาตอนเวลาอยู่สองโมงเนาะไอ้เขาได้ส่วนหลายเป็นปลาดุก ออกจากหนองอ่าการว่านแหก็ง่ายๆไปจากบ้านวานเลยบ่มีว่าเออเก็บปี้เก็บบัตรเสียเงินนู่นนี่นั่นใครมาทันวานได้วานเอาอ่ามันเป็นของส่วนรวมตอนนี้เนาะ นี่ว่านไปว่านไปก็ได้ไปบางคนเขาว่าได้เป็นหมื่นแปดกิโลสิบกิโลเมื่อบ้านแล้วก็มีมีสองสามจุดมีอยู่หนองอ้อแน่ อันนี้อยู่เส้นทางอ่า ไปโยธาเนาะทุกคนเนาะนี่ว่านง่ายๆนี่ ว่านง่ายๆปล่อยให้มันขึ้นมาตามทางตามอย่างที่เราก็ว่านเอาเนาะ ทุกจุดวัยรุ่นผู้ใหญ่เต้าหนุ่มผู้ใดมีแหผู้ใดมีมืออาชีพผู้ใดมีความสามารถมีความอดทนมาวานเอาได้กินแรงแบบฟรีๆพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันคือตอนนี้แหละเนาะอ่ามาได้เด็กน้อยลิ้นน้ำลิ้นไหนก็มีเนาะแต่แต่ถือว่าเป็นเป็นป่าน้ำกันเลยเนาะมีปลาดุกมีปลาคอมีปลาปากปลานิล เมื่อกี้เขาเห็นตอนต้นคลิปก็เป็นปลาอ่าอย่างก็ปลาในคำอ่าประมาณนี้นี่นี่เพิ่นก็เลี้ยงแถวแบบนี้เลย เยี่ยมห้าง กวดเยี่ยมห้างกวดอยู่เลยเนาะ มาเอาเบิ่งมาเบิ่งโซนนี้เบิ่งส่วนหลายกับเจ้าวานโซนทางหน้าหน้าตัวที่ว่าหน้าฝ่ายคล้ายๆหน้าหน้าหน้าห้องน้ำเนาะเบื้องนี้ก็มี ทางนี้อันนี้จะเป็นฝ่ายห้องน้ำเนาะ โอ้ย ได้มาป่าเนี่ย ได้ละ โอ้พริกกระดุ้งก็ได้เนาะ
เลย
พริกกระดุ้งของคืออันนี้มันเป็น อันนี้เป็นห้องลงใส่
ห้องลงหรอ
ลงหนองอ้อแล้วหนองอ้อไปลงน้ำของอีกรอบนึง
แม่น แม่น
โอ้ครับผมเป็นไงเนี่ย
เบิ่งรถ
มันมันพูดที่หลายเลย นี่ไหม อืมป่าอย่างอุปป่าอุปป่าสลิดเนาะ
ปลาสลิปก็ได้ปลาซิวก็ได้
ปลาซิวปลากระเดิด ปลาอย่างนี้ปลาป้าง ปลาป้าง อืม ไม่ก้อยเลยเนาะ
ยูทูบ มีปลาทูปลาเนี่ยเด้อปลาดุกที่ติดมือเด้อ
อยู่ไหนน่ะ
มีปลาดุก สาวไปสาวไปปลาดุกเด้อ นางไห้เด้อน่ะ
กำลังหวา ผมบอกกันเลยเว้ยนี่ไหม
มีปลาดุกน่ะ
จักโมงเลยมาเอ้ยมาอันตึกจักโมง
โอ้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว
เป็นโมงเช้า
ด้วย
ว่างๆตั้งตึกอยู่บนโฮมอีกเนาะสบายเนาะ
แม่สบายบ่ได้ภาษานางตั้งอย่างเดียว
นั่งนั่ง นั่งตั้งอย่างเดียวแล้วกัน นั่งดึงนั่งดึงนั่งดึงอยู่นี่นี่
ดึงนั่งดึงเลย
จะดึงนะดิบ่
เอ้
ก็ได้เรื่อยๆเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าบางเทื่อก็ได้ได้บ่ตัวใหญ่ๆตัวละโลตัวอย่างก็ได้บ่
ได้ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้แต่ว่า
กระดุกน้อยโพด
กระดุ้งน้อยโพดต้องกระดุ้งใหญ่ๆเนาะ
โดย แม่น
มีหลายคนบอกตึกกระดุ้งอยู่นี่
สองคนมีสองคน
สองคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยางไปเบิ่งน้ำเพิ่นกัน
อ่ายากรถพุ่นทางนี้มันมีงู
นี่งู
ยิ้มเลยนะพี่พายิ้มแสจะปา
มันตัวป่ามัน
สวัสดี
ไหนได้หลายบ่ ฮะ
ได้หน่อยหนึ่ง
คือว่าห้องมันจะย่านแท้ เด้โอ้ได้เรื่อยๆได้ทางนี้ก็ได้มาดุแล้วบอกเอ้ย
เอาหาก็มาบางสองโมงนี่
หากันมาบางสองโมงโอ้มันได้ได้ได้นี่ได้ปลาซิวเนาะ ซิวน้อยบ่ได้ปลาไงที่
บ่ไปไงเขาจะเอาเมือแล้ว
ปลาใหญ่เขาเมือแล้ว ตึกกระดุ้งก็ง่ายดีเนาะนี่นี่ปลาซิวปลาอย่างปลากระเดิด ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นป่าป่ากระเจ้าปล่อยไม้ได้นี่
แม่น
ป่าน้อยลูกป่าน้อยก็ปลาเก็ดแรบแล้วก็จะปล่อยไม้แล้วมันมันหลุดออกจากหนองเขาพวกนี้ นะนี่เฮงมันมานได้หลายๆเด้อ
โดยโดยขอบใจ
ทางนั้นยังมีคนตึกบ่
บ่เบิดแล้ว
มันลงไปหนองพุ่นเนาะหนองอ้อพุ่นเนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวบางเทื่อเขาไปเบิ่งเนาะคันมันบ่บ่เขาเจ้าได้หลายเดี๋ยวลองกิ้งไปเบิ่งกันไปถามกันน้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้สิเบิดอีกแล้วนี่ เริ่มเริ่มอัดเลยมั้งอัดเลยน้ำมันน้ำมันกระส่วนน้ำมันเอสซังเริ่มเบิดแล้วเบิดยังบ่พอแพงอีก น้ำก็ท่วมอีกพายุก็เข้าอีก เออเอาเอาเข้าไปอันนี้เดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม เนาะทาง ผู้ที่ว่าตึกเบ็ดเออตึกตึกป่าว่านแห่เนาะกะว่านไปรุ่นกันไปแต่ผู้ใดได้ก็ดีใจน้ำกันนะคนเออ มาลานจวดเอาจวดเอาทั้งนั้นเลยนี่จวดเอาจวดเอาเลย มาทำมาลนรุ่นกับป่าใหญ่กันเนาะเอาสิไปเบิ่งอยู่หนองอ้อว่าซั่นเพิ่นว่าคนเป็นพันว่าซั่น เอาไปเบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังขี่มาไผมาต้องระวังเด้อเพราะว่าชาวบ้านหาปลาอยู่ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องรีบเพราะว่าสิเหยียบแห่เพิ่น กำลังหาปลาฮ่า ไปไปเบิ่งหนองอ้อว่าซั่น คนเป็นพันเป็นหมื่นไปเบิ่งกันเนาะ มาตอนนี้มาฮอดอีกจุดหนึ่งเนาะที่ว่า อ่าอ้ายเมื่อกี้เพิ่นบอกชาวบ้านเพิ่นบอกว่าอยู่หนองอ้อเด้อเจ้าไปเบิ่งเด้อเพิ่นว่าคนเป็นพัน แต่ว่ามาเบิ่งแท้มันบ่ฮอดพันดอกว่ะ มองร้อยนี่มั้ง น่าจะเขาเมื่อแล้วบอกหรือจังไดก็บ่แน่ใจเนาะ คุณนี่นี่แผ่นกล้องไปเบิ่งเบิ่งท่านเนาะ อันนี้เป็นหนองอ้อที่ว่าเป็นบึงใหญ่ๆเวลาน้ำไหลจากออกออกตัวนั้นมาแล้วจะมาอยู่ตัวนี้ว่าซั่น นะนะ นี่เอาสิจอดนี่เลยได้บ่นี่ น่าจะได้อยู่มั้งไปไปพาทุกคนลงไปเบิ่งป่าเนาะว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใดสองสามบ่วงอยู่นี่แหละที่ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ บอลเพิ่นสิเกียมจี้นี่ไข่ป๊อกเคยนำได้นี่ ป่าสี่ห้าโลห้าหกโลก็มีว่าซั่น จอบเบิ่งมือเด้อ มีแต่คนมาเข้าป่าเนาะ มันบ่ได้ได้บ่ บ่ได้หรอ
ได้อยู่นี่นี่
เอาไปเด้อนี่
เอฟซีคนมาแล้ว
เออ ขอเบิ่งในเด้อป่านี่เด้อ ตัวใดตัวใดหลายตัวใดหลาย
เอาเมือแล้ว
เอาเมือแล้วตัวลายนะ
ลูกมันดี
โอ้
เอาท้ายคอยในแม่นี่นะปลานี่นะ
นี่ใส่ใส่ นี่เออนี่ได้สดๆนี่ตัวยิงแมนเนาะ บ่แม่นเป็นย้อนพระนี่บ่ได้ป่านี่บ่ย้อนพระนี่บ่นี่ได้ป่านี่
ผ้าได้นี่
ย้อนพระที่ได้ป่า ปลานินเนาะ
แม่นแหละ
ปลานินใส่ของไอ้กระสังไหน
เด้เด้เด้กระสังนี่กระสังน้อยนี่เออก
ระสังน้อยนี่ปลาลายบ่
บ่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 ได้หลายปานใด
โอ้ได้หลายแล้ววะนี่ ปลาบ่คอบ่แม่นติ
โอ้ข้าวอันนี้
แม่นแม่น
ส่งได้ส่งได้
ซ่องซ่องโตโต้เวียงจันทน์
เออสิติดตามมึง
แม่นแม่อย่างปลาอย่างนี้ ปลานินปลานินคำปลาปลาไนคำกับปลาดุกเนาะ
แม่น
โอ้มาแต่จักโมงไอ้
ตอนนี้
สิบเอ็ดโมง
สิบโมง
สิบโมงเช้า
แม่นเลย
อันนี้หากนมานี่
โอ้ขึ้นหมด
เขาเอาเมื่อแล้ว
เอาเมื่อแล้วหวะโอ้ดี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 โอ้ส่วนหลายเกือบทุกคนเนาะเกือบปลาดุกนี่เนาะได้เกือบทุกคนเนาะ ปลาดุกเออเออ
ตรงลายไปรถฮอดอเมริกาก็ได้
นี่อันนี้อันนี้ได้ปลายังไง
ปลาสวายกับปลาเพี้ยปลาดุก
สวายปลาเพี้ยปลาดุกมาได้แค่โมงได้ครับนี่
มาตั้งเศร้าพุ่นน่ะ
แต่ว่าเอาไปไว้รอบนึงไปขายรอบนึงแล้ว
ขายแล้ว
ขายบ่นี่
อันนี้มาบ่ขายเสี่ยวเมื่อจุ่มเขาจะกินแล้วไปหาค่อย
ไปกินน้ำที่บ้านนะ
เออได้เลย
ที่ท่าเลยนะ
สั่งไฮลิเกนใส่ก้นรถจะไปรถ
จัดเลื่อนบ่
เออซอยกันรถ
ปลาเพี้ยเนาะ
เออปลาเพี้ยคันบางคนก็เอิ้นปลาอีกำเพราะว่ามันเละเด้
มันเละ
เออมันเละ
อันนี้ปลา
สวาย
สวายกับปลาดุกเนาะปลาดุกได้นี่ได้ทุกคนเนาะมื้อเช้านี้ได้หลายกว่านี้เห็นปะ
ค่อยได้ปลาห้าตัวนี่แหละ
มื้อเช้านี้
เออห้าตัว
โอ้โหธรรมดายังสิไปเรื่อยๆยังตึกไปเรื่อยๆเนาะ
เออตึกไปเรื่อย
มื้อแรงจุ่มปลา
เออมื้อแรงจุ่มปลา
เดี๋ยวสิไปตูดเด้อ
เออนี่ใกล้ๆตูดรถเอาก้นส่งขาดก็ได้
เดี๋ยวเราขอเลาะเบิ่งน้ำเพิ่นกันเนาะ ตัวไหนอีกตัวไหนอีกได้ ตอนนั้นได้บ่มีบ่ไอ้
เขียวของสีเขียว
มีบ่
โอ้หลาย อันนี้หลายก็บ่ได้เจ้าของใส่หมวกกัน
เดี๋ยวบ่ไอ้เดี๋ยวบ่ของไอ้ติ
บ่นี่นี่
ขอเบิ่งขอเบิ่งเลยเด้อ
อ่าเบิ่ง
เลยอ่ะมาเบิ่งเถอะนี่ โอ้มีโอ้หลายนี่นี่ โอ้ ปลาดุกไหม
ยกมือแล้วนะ
ปลาดุกไหมแม่นเนาะ วานเอาแต่ปลาดุกเลยไหม แม่นด้วยนี่นะ บ่ธรรมดาเก่งเก่งเก่ง แล้วก็มีปูมีอย่างเนาะ อันนี้เป็นป่าที่ว่ามันลุดออกจากหนองเขาเนาะแม่นบ่ ลุดออกมาจากหนองถึงพุ่นละกะไหลมา
เออมันไหลมาเนี่ยมันนอกน้ำมานี่แหละ
แล้วมันฟูขึ้นมาเรื่องเขาบ้านเอา
เมามานี่แหละ
โอ้ดีไหม
เมา
มันเมาแล้วเขาเห็นโตมันแล้วเขาก็วานเอาเลย อ๋อมันก็เลยได้ง่ายๆแบบนี้เนาะ สบายบ่ทานยาก บ่มีของไผไผอยากได้มาวานเอา บ่มีซื้อบ่มีขายปี้พร้อมอ่า ว่าง่ายๆมีแถวนี้บ่ได้หลายเพราะว่าเมื่อเช้านี้เพราะว่ามีคนเป็นเป็นร้อยเป็นพันว่าซั่นแม่นบ่ หลายแม่นบ่แต่ว่าเขาเมื่อแล้วแม่นบ่
เมื่อแล้วผู้เขาได้ปลานะ
ผู้ใด ผู้ได้ป่าเมื่อมาละเมื่อเอาไปกินละ นอนท่าอยู่บ้านละผู้ใดบ่ได้ก็สู้ต่อเนาะลุยต่อ มันจะได้หลายขึ้นแต่ว่ามันก็ได้เรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันท่วมมันออกตลอดเนาะ ป่าอยู่ในหนองนี่ถือว่าบ่มีละได้ปล่อยใหม่เนาะ คนที่เลี้ยงปลาคือว่าอุ๊ยลกมานี่เลิกเล่นบ่นี่ เลิกเลยนี่นี่พุ่นน่ะเรียกเพียงคอเลยไหมเพียงคอพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เลิกเลิก แห่ก็ต้องแบบ มือสำแบบชำนาญพร้อมชำนาญพร้อมจริงสิได้เนาะได้บ่ได้บ่หมานบ่หมานบ่ บ่ได้บ่ได้เบาๆเพิ่นจะเลี้ยนเพิ่นจะเลี้ยนแถวเป็นแถวไปนะสิเนาะเลี้ยนแถวไปสิมันก็ แบบคล้ายๆว่ามีซิกเส้นของไผของมันว่าโอ้ปลาขึ้นบ่นี่บ่นี่หน้าตัวเองแล้วก็วานไปเลย บ่มีวานขวมกันพร้อมได้แบบเด้บ่ ต้องเพราะว่าควงบานนึงเนาะมันก็ใช้แฮงหลายนะต้องต้อง ต้องเบิ่งจังหวะดีๆแล้วก็เบิ่งเบิ่งตอนมันบ้อนหรือว่าตอนมันฟูตอนมันเมาตอนมันหยังซี่นะเออที่เบิ่งเด้ ตาเบิ่งเพิ่นมีทักษะในการหาปลาของเพิ่นได้บ่แม่นหาได้หาหวานมั่วซั่วเด้อสิบอกให้ ถือว่า วานแหหาปลาน้ำคลองมืออาชีพแล้วก็ส่วนหลายมันหาตามน้ำคลองหาตามทุ่งไร่ทุ่งนาแถวบ้านเฮานี่แหละเนาะ โอเคเนาะ มื้อนี้หลายคนเพิ่นก็ได้ปลาเกือบเป็นสิบโลไป
เออเออโอ้
โอ้อ้ายหยังอ้ายชื่ออ้ายหยัง
อยากกายซื้อวันเฉลิม
ไอ้ว่าเสลิม
อ่า
<laughs> เพิ่นว่าได้เป็นสิบโลยี่สิบโลก็มีอันนี้อันนี้ถือว่าอ้ายไปไว้รอบนึงละ
คันคันรวมแล้วในค่อยก็จะได้มุ่งสิบสิบโลนี่แหละประมาณนี้รวมทั้งเบิดเออ
โอ้สิบโล ก็ถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะ
เออ เออเออ
ในรอบนี้ถามว่ารอบนี้มันเคยมีมาตลอดบ่เป็นแบบนี้เคยเห็นบ่ที่ว่ามีน้ำ
ปีนี้ละมีเธอเดียวนี้
ปีนี้แต่ว่า หลายบ่บ่ค่อยเห็นมีมาก่อนนี่
บ่
ได้ยินว่าบางคนว่าเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วหาก็เห็นมีแบบน้ำท่วมใหญ่แบบนี้นะ
เออแม่นละแม่นละน้ำมันหลายได้ปีนี้นะเออแต่สู้สู้ปีมันบ่ค่อยได้
เออแล้วก็น้ำล้น แม่นบ่มันบ่ล้นออกหนองเขาว่าซะ
เออ เออมันก็เป็นแหล่งหากินคันว่ามันบ่ล้นหนองมากับมันมีป่าธรรมชาติอยู่นี่
อ๋อมันมีอยู่ป่าธรรมชาติแต่ว่าหาบ่หลาย
เออเออ แม่นหั่นแหละบ่หลาย
แต่อันนี้มันล้นมาจากหนองหรือว่าหนองมันท่วมแล้วก็ออกมาก็คือว่าเป็นโอกาสของอ่าชาวบ้านชาวหาปลา
เออเออเจ้าเออแม่นหั่นแหละเออ
มาชุมนุมกัน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเวลาน้ำท่วมเนาะเอาก็มาหาปูหาปลากินแบบนี้
เออ เออ
ม่วนซื่นกันไป
เออม่วนซื่นกันไปมื้อนี้ก็วันอาทิตย์แน่เนาะเออพักลาพักการแน่
เนาะ <laughs> มื้อพักแน่ พอดีเลย
เออก็เลยพากันมา
อืมอ่าจะได้ก็ขอให้เฮงมันหมานแซ่บๆนัวๆเด้อซะนะ
โอ้ เจ้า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 ขอบใจขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเอาก็สิได้ปิดคลิปไว้นี่ครับบรรยากาศที่ว่าเพิ่นมาหว่านแหหาปลาอยู่ที่หนองอ้อเด้อตัวนี้เด้อ อ่าก่อนหน้านี้จะเป็นอยู่เส้นทางอ่าโยธาเนาะอ่าน้ำท่วมก็หลายบ่อนหลายจุดเนาะแต่บ่อนอื่นที่เป็นจังไดตัวนี้เป็นเขตเมืองสีโคตรเนาะสีโคตรเนาะเขตเมืองสีโคตรสีโคตรสีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละ ติดใกล้ๆตัวเป็นสี่ตัวเมืองในเลยทุกคนเด้อนี่บ่เป็นตัวบ่นอกตัวเมืองเลยทุกคนเด้อ อ่าก็เบิ่งเพิ่นบ้านแห่ไปเรื่อยๆเผื่อได้หลายได้น้อยก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเป็นการ หาปลาแบบ ฤดูน้ำท่วม <laughs> น้ำหลากประมาณนี้รถโตโต้กับเพโอ้ อ่ะเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ารับชมสบายดีบ๊ายบาย